ดู ขนาดนี้ ขนาดนี้จะขนาดไหนอะ ดูนะ ตีนเหยียดดู เหยียดหลังเลยนะ หอมละ หอมคอนะฮะ โอ้ย เอ้ย ฉันไม่ใช่ช้างตัวเมียนะครับ ฉันก็ไม่ใช่เธอนะ เอ้ย ไปเล่นกล้องเล่นอะไรวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย เห็นกล้องเล่นเลยนะ ปึ๊บปึ๊บเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย ทำแม่ ทำแม่ปึ๊บเลย ทำแม่เขินกล้องเลย เขินกล้องเลย เขินกล้องอีกใช่ไหม เอ้ย ดูขานะ เหยียดขนาดนี้นะ วันนี้อะ บัวเนี่ยว่า เล่นเสร็จเล่นทั้งวันเลย เล่นทั้งวันเลยเธอเนี่ย เธอเนี่ยเล่นทั้งวันเลย เอ้ย ดูขานะ ขาหลัง โบทอคอออเดอร์เมเนาะ ทอแม่ทอ แม่ทอ แม่ทอไง แม่ทอ ทอแม่ แม่ทอ ยอจอจอข้อตะกี้ ยอจอจอข้อตะกี้ เจลาดีเดียวไหม โอ้ เจลาดีเดียวเหรอ โอ้ ว่ามีเหรอ มี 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 ไม่ต้องอธิบายเลย ขณะนี้ ณ เวลานี้หัวต้องแตก ถ้าหัวไม่แตกก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้ว ใช่ไหมเพื่อนๆ ณ เวลานี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ชุดเล็ก ชุดเล็ก ชุดเล็กจะดู พี่ว่ากันเลย ใจใหญ่เลย ได้ไง